สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะคุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขกับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาพามาขอ หวยนะท่านผู้ชมเนาะ ขอหวยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหวยนะท่านผู้ชมเนาะกับจอมปลวกท่านผู้ชม ที่อยู่ตรงบริเวณต้นข่อยนะท่านผู้ชมเนาะ ที่สูง ท่วมหัวเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะท่านผู้ชมกดติดตามด้วยนะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่เนาะ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ แมลงอะไรท่านผู้ชม บินว่อนเลยท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อ ท่านผู้ชมเอ้ย ทุกๆคนครับเนาะที่เขามาเบิง ช่องคนส่องเลขเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะแม่เด้อ พูดก็พูดยังไงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับช่องคนส่องเลขนะครับท่านผู้ชมคุณกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขน้ำกันเนาะครับเนาะ ค่อยๆส่องไปน้ำกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อว่าตัวเลขสิได้ตัวใดเนาะมื้อนี้นะ ค่อยๆส่องไปนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่อยๆเบิ่งไปนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ จะเห็นตัวเลขตัวใดเนาะมื้อนี้เนาะ ก็ค่อยๆส่องไปนำกันเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ก็มาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ก็รอดูนะท่านผู้ชมเนาะ จะปรากฏตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมก็มาส่องด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินทางล่างคลิปนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อครับเด้อมาทางล่างคลิปเด้อ เข้ามาคุยกันเด้อครับ เห็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามา เนาะท่านผู้ชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อท่านผู้ชมเนาะ สำหรับช่องคนส่องเลขเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่กดติดตามให้แอดมินเนาะ คอมเมนต์เข้ามาเว้ามาจากันได้เด้อท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวมาส่องดูนะท่านผู้ชมเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะแต่ตอนนี้แอดมินก็ พยายามหาตัวเลขอยู่นะท่านผู้ชม แต่แอดมินก็ยังไม่เห็นตัวเลขเนาะ น่าจะเป็น ใช่ตัวเลขไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูนะท่านผู้ชม รู้สึกว่ายุงเยอะนะท่านผู้ชม เวลาขณะนี้ก็ใกล้6 โมงแล้วนะท่านผู้ชม6 โมงเย็นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ เห็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อท่านผู้ชม ตัวเลขเนาะเดี๋ยวเบิ่งเห็นแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขเก้าเนาะตรงนี้เนาะ ตรงปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชมเลขเก้าเนาะ มองนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อเป็นเลขเก้าเนาะที่เหลียวเห็นเนาะตรงนี้เนาะ เก้ากับเป็นอย่างเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ ค่อยๆส่องไปนำกันเนาะค่อยๆเบิ่งไปนำกัน เลขเก้าเห็นก้อนเลยเนาะท่านผู้ชม เห็นเลขเก้าแล้วเห็นเลขอีหยังอีกก็เบิ่งไปนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เลข9แล้วก็เป็นเลข8เนาะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะเลข8เนาะ ตรงปลายมือแอดมินเนาะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะเลข8เนาะ9889เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้ก็เป็นเลข3เนาะท่านผู้ชมเนาะ3883เนาะท่านผู้ชม3993เนาะ เลข9ที่เฮาเห็นเมื่อสักครู่นี้เนาะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขอยู่3โตวเนาะท่านผู้ชมเนาะ8338เด้อพี่น้อง9339เนาะที่เหลียวเห็นเนาะ ตัวเลขที่เห็นก็เป็นเลข9นะท่านผู้ชมรวมทั้งเลข8แล้วก็เลข3นะท่านผู้ชมเนาะ3883นะท่านผู้ชม3993รวมทั้ง8998นะท่านผู้ชมเนาะหรือจะไขว้ตัวเลขซื้อก็ได้นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชม9889นะท่านผู้ชมเนาะ8338นะท่านผู้ชม9339เนาะท่านผู้ชมเนาะหรือจะจับตัวเลขไขว้กันซื้อก็ได้นะท่านผู้ชม9889เนาะ8338รวมทั้ง9339นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็น เมื่อสักครู่นี้แอดมินไม่เห็นนะท่านผู้ชมเนาะ พอมองไปอีกทีตัวเลขนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะเลข5ตัวใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม เลข5ด้านบนเป็นเลข7นะครับท่านผู้ชมเนาะเนี่ยคู่นี้เนาะ7557นะท่านผู้ชมคู่นี้ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เนาะเลข5ใหญ่นะท่านผู้ชมเนี่ย5อันนี้7นะครับ7557เนาะตรงจุดนี้นะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่เรามองเห็นตัวแรกเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นเลข9เนาะ แล้วก็มองเห็นเลข8เลข3นะท่านผู้ชมหรือจะจับตัวเลขไขว้กันซื้อก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ5775 8998นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น3883เนาะ อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับ เป็นจังไดเนาะพี่น้อง เห็นคือกันบ่เนาะ เห็นตัวเลขคือกันบ่เนาะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องคนส่องเลขเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะครับเนาะ เห็นคือกันบ่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกล่างคลิปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเขาก็ได้มาแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตัวแรกที่เห็นก็เป็นเลข9เด้อท่านผู้ชมเด้อ เลข9แล้วก็เป็นเลข8เลข3เนาะที่เราเห็นครั้งแรกเนาะ แล้วก็ต่อไปเขาก็เห็นเลข5เลข7เนาะครับเนาะ จับตัวเลขไขว้กันซื้อเด้อ5775เนาะ8998 8338เนาะ รู้สึกเป็น9339ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะ ให้ได้มีโอกาสได้เฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้มาฝากพี่น้องเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ